ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
วงในคอนเฟิร์มนนกุลชอบสาวอายุมากกว่าทำให้ภาพแอฟ-นนชัดเจนขึ้นระดับ HD ยังคงถูกจับตามองความสัมพันธ์นะคะระหว่างพระเอกนนกุลหรือว่าชานนท์สันตินธรกุลกับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรความสัมพันธ์ของแอฟนนกุลนะคะดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจริงๆแน่ๆแล้วจากภาพในงานศพคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญตลอด 5 วันที่ผ่านมาจะเห็นภาพนนกุลนะคะอยู่เคียงข้างแอฟไม่ห่างกายและในพิธีฌาปนกิจช่วงระหว่างที่แอฟนะคะเตรียมตัวกล่าวคำอาลัยคุณพ่อนะคะจะเห็นว่านนกุลเนี่ยคอยเป็นกำลังใจเคียงข้างแอฟคอยช่วยถือของคอยห่วงใยอยู่ใกล้ๆนะคะภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้เห็นถึงความอบอุ่นของนนกุลนะคะที่มีให้กับแอฟสายตาอบอุ่นห่วงใยและคนที่คอยเคียงข้างอยู่วาระสำคัญขนาดนี้คงไม่ใช่ใครก็ได้จึงทำให้หลายคนนะคะฟันธงว่าเจ้าตัวเนี่ยคือตัวจริงและเพื่อนสนิทอย่างมุกวรณิตนะคะนักแสดงสาวขอเมาส์เพื่อนแบบชวนกรี๊ดที่คนไทยทั้งประเทศนะคะคาใจขนาดนี้สาวมุกเนี่ยจึงขอมาเล่าเรื่องของนนกุลนะคะเมื่อถูกแซวเรื่องนักแสดงรุ่นพี่แอฟทักษอรให้ทุกคนเนี่ยรู้กันไปเลยว่าเห็นตามข่าวเหมือนกันแซวขำก็ทำเขินกลบเกลื่อนเท่าที่สังเกตเพื่อนเนี่ยชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่ามานานแล้วใครที่ได้นนกุลเป็นแฟนเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนดูแล take care ดีมากตอนนี้เขาเนี่ยโสดไม่โสดไม่รู้ต้องไปถามเขาเองแต่ถ้าเพื่อนจะรักใครหรือว่าเปิดตัวใครก็พร้อมจุดพลุยินดี
เขาสดใสเขาสดใสมาตลอดค่ะ คุณเขาก็หน้าตาสดใสมาก
หรือว่าเขามีความ หรือว่าเขามีความรักอย่างที่ข่าวลือหรือเปล่า
นี่ก็ไม่รู้จริงๆฉันก็แซวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะแบบสไตล์นนกุลเขาก็จะขำๆหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คุยกันลึกว่าเรื่องมันคืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องอันนี้ต้องไปถามเขาเองค่ะแต่ถ้าแบบว่าเพื่อนถ้ามีข่าวดีมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้หนูก็ยินดีไม่รู้ไม่รู้จริงๆแต่ว่ามุกอะคิดว่านนท์อะถ้าเป็นคนที่รักใครนะมุกคิดว่าเขาต้องเป็นคนที่น่ารักมากผู้หญิงคนนั้นจะโชคดีมากเพราะว่าเขาอะจะต้องเป็น type ที่แบบว่า list ว่าจะต้องทำอะไรทำอะไรแน่เลยเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเป๊ะอะเนาะถ้าที่มุกเคยได้ยินนะหมายถึงว่าเคยได้ยินเขาบอกสเปคตามแบบรายการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเขาชอบแบบยุนอา ก็คือเหมือนแบบว่าก็อายุเยอะกว่าเนาะแล้วก็แบบว่าค่อนข้างแบบดูเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าแบบน่าจะชอบสไตล์นั้นแบบผู้หญิงน่ารักเรียบร้อยนะคิดว่าค่ะก็เดี๋ยวพร้อมจะยินดีจุดพลุปึ้ง
แม้จะยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะคะว่าเรือนนนกุลแอฟทักษอรเนี่ยจะไปถึงฝั่งฝันตามที่ลูกเรือนะคะตามลุ้นตามเชียร์กันหรือไม่แต่ภาพนนกุลตลอด 5 วันที่ผ่านมาในงานของคุณพ่อแอฟนะคะเราเนี่ยจะเห็นภาพพระเอกหนุ่มนนกุลคอยเป็นกำลังใจเคียงข้างแอฟนะคะคอยช่วยถือของคอยห่วงใยอยู่ใกล้ๆพร้อมที่จะ support ตลอดเวลาภาพดังกล่าวนะคะทำให้เห็นถึงความอบอุ่นของนนกุลที่มีให้กับแอฟนะคะให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างสายตาอบอุ่นห่วงใยและคนที่คอยเคียงข้างอยู่วาระสำคัญขนาดนี้ทำให้แฟนๆนะคะอดคิดไม่ได้ว่าคงไม่ใช่ใครก็ได้แต่ว่าต้องเป็นคนสำคัญของใจใช่ไหมล่ะคะ แม้ว่าสถานะแอฟนนกุลนะคะจะเป็นแบบไหน แต่สิ่งที่นนกุลเนี่ยยอมทำเพื่อแอฟนะคะทำให้เราเนี่ยเห็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ที่มีให้กันว่ามันช่างสวยงาม และเรานะคะคงต้องมาตามลุ้นกันต่อแล้วว่าชาว shipper เนี่ยจะได้จุดพลุยินดีเร็ววันหรือว่ายังจะต้องจับตาดูกันต่อไป
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ